การเพิ่มลูกเล่นและการใช้แอนิเมชันเบื้องต้นการเพิ่มวิธีการใส่แอนิเมชันง่ายๆ ลูกเล่นลูกเล่น คือเทคนิคเล็กๆนะเลือกองค์ประกอบ คลิกเลือกองค์ประกอบที่คุณต้องการให้เคลื่อนไหว เช่น ข้อความ รูปภาพ สติกเกอร์ หรือกราฟิก คลิก เคลื่อนไหว Animate ไปที่แถบเครื่องมือด้านบนแล้วคลิกที่ปุ่ม เคลื่อนไหว Animate เลือกสไตล์ จะมีสไตล์แอนิเมชันให้เลือกมากมาย เช่น พื้นฐาน Page Animation จะเป็นการเคลื่อนไหวของทั้งหน้า สไลด์ เช่น Rise Pan White หรือ Tumble องค์ประกอบ Element Animation จะเป็นการเคลื่อนไหวขององค์ประกอบที่เลือก เช่น Pop Balloon Slide หรือ Stomp ปรับการตั้งค่า ถ้ามีบางสไตล์คุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้เคลื่อนไหวตอน เข้า on enter หรือออก on exit หรือปรับความเร็วได้ที่นำมาใช้กับองค์ประกอบต่างๆ เพื่อให้มันมีความพิเศษกว่าเดิม มักจะรวมถึงแอนิเมชันแต่ก็อาจรวมถึงการใส่เสียง Sound Effect หรือการโต้ตอบ Interactive ด้วย ขั้นตอนการสร้างแอนิเมชันกำหนดเองเน้นย้ำเลือกองค์ประกอบ คลิกเลือกสร้างความคลิก เคลื่อนไหวสนุกจัดการเลือกสร้างแอนิเมชันพื้นที่ลากเส้นทางปล่อยเมาส์การใช้แอนิเมชันเบื้องการเพิ่มลูกเล่นอื่น ๆ ให้งานออกแบบต้นเปลี่ยนภาพนิ่งให้เป็นวิดีโอ เมื่อคุณใส่แอนิเมชันแล้ว Canva จะเปลี่ยนงานออกแบบของคุณเป็นไฟล์วิดีโอ เอ็ม พี สี่ หรือ GIF โดยอัตโนมัติ ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานต่อได้ทันทีระยะเวลา Duration คุณสามารถกำหนดระยะเวลาของแต่ละหน้า สไลด์ ได้เพื่อควบคุมความเร็วของแอนิเมชันและการนำเสนอใช้เทมเพลตวิดีโอ ถ้าไม่อยากเริ่มจากศูนย์ลองค้นหาวิดีโอ หรือวิดีโอในหน้าแรกของ Canva แล้วเลือกใช้เทมเพลตวิดีโอที่มีแอนิเมชันสำเร็จรูปได้เลย